น้ำอาบนะคะ สวัสดีนะคะแม่ๆ สระน้ำที่พักนะคะ แม่ควรก็อาบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็น้ำก็ใสดีนะคะ แม่ควรจะเดินไปหาน้องโมแฮนะคะ พ่อควรเอารถไปซ่อมนะคะ วันนี้ไม่รู้จะได้เข้าไปหาตังในหมู่บ้านหรือเปล่านะคะ พ่อควรเอารถไปซ่อม ไฟเลี้ยวไม่ติดนะคะ เบรกนะคะ ชินล้อแตกข้างหน้าสองข้างนะคะ โมแฮนะคะ ขึ้นไปทำอะไรเนาะบนยอดเขานะ ไปยืนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะ มาดูน้องโมแฮของเรานะคะ ทำอะไรเนาะ ไปยืนบนยอดเขาเลยค่ะ โมแฮ ไปทำอะไรล่ะหนูเอ้ย โมแฮ ขึ้นไปนะคะ ไปทำอะไรนะคะ ยังไม่ได้กินน้ำนะคะ วันนี้พ่อควรไม่อยู่นะคะ ควรก็ได้เอารถไปซ่อมนะคะ รถเสียนะคะ เพิ่งมาเจอร้านซ่อมนะคะ มาได้ตั้งเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ รถเสีย เพิ่งเจอร้านซ่อมนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ล้อหน้าสองล้อ ไฟเลี้ยวอีกนะคะ ไม่ติดนะคะ ไฟเบรกก็ไม่ติดนะคะ ดูนะคะ โมแฮจอมซนเราขึ้นไปทำอะไรของเขานะคะ แม่ๆ ทุกท่านนะคะ ไปแอบอยู่นะคะ โมแฮ โมแฮทำอะไรเนาะ โมแฮ ไปซ่อนแอบอยู่บนโพนนะคะ เบิ่งเนาะค่ะ โมแฮเพิ่นขึ้นไปเล่นเทิงโพนเนาะค่ะ จักเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังของเพิ่นเนาะค่ะ แม่ๆ เบิ่งเนาะค่ะ ขึ้นไปเล่นเทิงโพนเสยเนาะค่ะ สงสัยเย็นนะคะ ร่มรื่นนะคะ บนโพนนะคะ น้องก็เลยขึ้นไปเล่นนะคะ ดูนะคะ ไปเขย่งต้นไม้เล่นนะคะ ดูโมแฮนะคะ ดูโมแฮทำ เขย่งต้นไม้เล่นนะคะ มาดูน้องโมแฮนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ แต่พ่อควรยังซ่อมรถไม่เสร็จ วันนี้ไม่รู้จะได้เข้าไปในบ้านหรือเปล่า แม่ควรก็ยังไม่รู้นะคะ มาดูน้องโมแฮเล่นนะคะ ไม่รู้เล่นอะไร เล่นต้นไม้ ขยงใหญ่เลยนะคะ ขึ้นไปอยู่บนโพนนะคะ ยอดโพนนะคะ โมแฮ โมแฮ ไม่หิวน้ำบ่วันนี้นะ โมแฮ หิวน้ำไหมน้อ โมแฮ เล่นไปทั่วเลย เอารถเข้าไปซ่อมอยู่ที่เซกานะคะ ประมาณห่างจากที่พักน้องโมแฮไปประมาณ 3 กิโลนะคะ บรรยากาศของทุ่งนานะคะ ไปไกลๆ นู่นเขียวๆ นะคะ ก็เป็นป่ายางนะคะ แถวนี้เขาทำป่ายางนะคะ ป่ายางล้วนๆ นะคะ ทุ่งนาก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ป่ายางจะเยอะนะคะ บรรยากาศตอนบ่ายๆ นะคะ บ่าย 3 โมงนะคะ โมแฮแกก็เล่นไปนะคะ เล่นไปทั่วนะคะ โมแฮ อยู่บนโพนนะคะ ขึ้นไปเล่นบนโพนแล้วไม่อยากจะลงนะคะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ ร่มเย็นนะคะ ไม่อยากจะลงนะคะ เล่นอยู่โน่นนะคะ ยอดเลยนะคะ ยอดโพนนะคะ ลงมา ไม่ลงบ่ ไม่กินบ่น้ำนะ ขึ้นไปซะอยู่บนยอดเลยเนาะ นะคะ ลงมาเร็วเร็วเร็ว แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ